สำหรับใครที่เปลี่ยนไส้ปั้มแต่งมาแล้วครับ มีอีกอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัววัดแรงดันท้ายราง ใส่เพื่อเช็คว่าแรงดันปั๊มของคุณเนี่ยเกินไหมนะครับ และก็เพื่อดูว่าปั๊มของเราเนี่ยมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ซึ่งจะมีผลต่อเครื่องยนต์นะครับ ตัววัดแรงดันท้ายรางของ FLEX เนี่ยด้านหลังจะมีซิลิโคนนะครับเพื่อความทนทานมากยิ่งขึ้น ส่วนหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงผลแบบ Real Time จากท้ายรางโดยตรงนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟ สายไฟที่เราให้นะครับก็คือจะเป็นสายถักนะครับ ตัวปลั๊กนะครับก็จะเป็นปลั๊กกันน้ำไม่ต้องตัดต่อสายไฟใส่แทนที่เดิมได้เลย ติดตั้งง่ายนะครับ แสดงผลได้ ศูนย์ถึงห้า โวลต์นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเสร็จไปแล้วนี่ครับ ตัวหน้าจอก็จะเป็นสีแดงสวยแบบนี้เลยนะครับ แสดงผลได้แบบ Real Time เดี๋ยวเรามาลองเบิ้ลให้ดูการทำงานนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้นะครับ Real Time แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูตอนใช้งานจริงเลยครับว่าจะเป็นยังไง